ข้อมือ
ทวนกันหน่อยก็ข้อมือ
ท่าที่สองก็คือ
สอง
เอานี่
ออกแรง
ข้อศอกดันนะคะ
มือประสานกันนะครับฝ่ามือประสานกันทั้งสองข้าง
ศอกดันเข่าเข่าดันเข่าดันศอก
ศอกดันเข่าออกเข่าดันศอกเข้า
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
ต้านกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อันนี้ได้เข่า
ครับ
ได้เข่า
ข้อเข่านะคะ
ได้เข่า
ค่ะท่าที่สามนะครับ
ท่าที่สาม
ก็คือนั่งไขว้
นั่งไขว้
ค่ะ
ขา
แบบนี้แบบนี้
แล้วก็
แล้วก็
ท่าโปรดผม
แล้วครับ แล้วก็เอาสันมือคมๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มาลงที่เส้น
นวดไป
บริเวณศอก
1 2 3 4 5แล้วก็เลื่อนไปตามเส้น
ครับ ไล่ไปตั้งแต่เข่าจนมาถึงโคนขา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สลับข้าง
สลับข้างกัน
ครับ
เอาขาไขว้กันนะครับมันจะเกิดแรง
ครับ
ไม่งั้นมันจะไม่มีแรง
อย่างนี้
ถ้าไขว้ได้เยอะยิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็
ก็นวดไป
จะทำมือแบบนี้ก็ได้นะครับสบายสบาย
จริงๆ อยู่ว่างอยู่ว่างๆที่บ้านก็มานั่งกันอย่างเงี้ยนั่งคุยกันก็ดีเหมือนกันนะคุณหมอนะนั่งคุยไป
แล้วก็นวดน่อง
ฤาษีดัดตนไป
เวลา
ค่ะ
ไปเที่ยว
เออ
ปีใหม่
พอกลับไปพักก็
เนี่ยกำลังจะไปเดินขึ้นเขาขึ้นดอยนะใช้ได้ดี
เรื่องระหว่างกลับมาที่โรงแรมก็
อืม ก็ดัดไปเ
นวดดัดตัว
ดัด
ลย
เอง
กันใหญ่เลยใช่ไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ท่านี้เสร็จแล
อัน
้ว
ท่าที่
นี้ได้บริเวณ
ช่วงขาท่อนบน
ช่วงขาท่อนบน
นะครับแล้วก็
แล้วท่าที่
ต่อ
ท่าที่
สี่
มาคุกเข่าคุกเข่า
สี่
ท่าที่สี่
คุกเข่า แต่
ค่ะ
ท้องแล้วสิอันนี้
เพราะว่าต้องกินเยอะช่วงปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ต้องแก้ลมที่ท้องแน่นท้องนะครับ
แน่นท้องแน่นท้อง
ครับ
เอามือล็อกแล้วก็วาดขึ้น
ค่ะ วาดขึ้นไปเลยเหมือนบิดขี้เกียจ แอนไปให้ตึงนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็วาดลงมา
อ่า เสร็จแล
อีกสักรอ้บหนึ่งก็ได้นะครับ
ว อีกหนึ่งรอบ
หายใจเข้า หายใจออกดัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็วาดลงมา
คุณหมอนับเร็วมาก
ค่ะ
เอาอีกทีก็นับช้าๆก็ได้ครับหายใจ
อ่า
ครับ
เข้าหายใจออกแล้วก็ดัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กำลังดี
นี่นะคะ
ครับ
นับช้านะครับแล้วก็มาท่านี้นี่
อ่า ด้านข้าง
ถ้า
ไปเดิน
มโนรานี่ใช่ไหมฮะ
ครับผมคล้ายๆมโน
สะโพก
หันมาด้านข้าง
ต้นขา
ครับ
นะครับแล้วก็ล็อก แล้วก็ถ้าผู้สูงวัยค่อยๆดึงค่อยๆเลื่อนมานะครับ
วาดไปนะคะ
แต่ถ้าอายุน้อยก็วาดมาออกด้านข้างเลยแล้วก็ดึง
ค่ะ
อืม
ขึ้นมาเลยนะครับ
อ่ะ ครับ
นี่ฮะดึงขึ้นมา
อืม
หนึ่งเอาแนบก้นเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยแก้เมื่อยขาได้ดีมาก
แนบก้นเลยแนบก้นเลย ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาอีกข้างหนึ่งนะครับ
อ่า
อีกข้างหนึ่ง
นี่ท่าที่ห้า
ท่าที่ห้านะครับ
เดี๋ยวอย่างนี้
นั่งสูงก็ได้นั่งต่ำก็ได้นะครับแล้วก็ดึง
อย่างนี้ อย่างนี้
ค่ะ
มา
อ่า เริ่มชำนาญนะทำรอบที่สอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะมันจะเริ่มยืดตรงนี้ไม่ต้อง
อืม
นั่งทับไปเลย
เอานั่งทับ
โซน เนี่ยตั้งขาขึ้นตั้งส้นขึ้น
อย่างนี้นะฮะ
ตั้งส้นเท้าขึ้น
ตั้งโซนขึ้นอ่ะ
นั่ง1 2 3 4
อันนี้ไม่รู้ ดึงเยอะไปหรือเปล่ารู้สึกเหมือน
ดึงเยอะเลยครับดึงให้ชิดก้นเลย
โดนรู้สึกเหมือนเจ็บเท้าตรงนี้เดี๋ยวดึง
โอ้7 8 9 10โอเค
ครับผม
ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ
ท่าที่หก
ท่าที่6ท่าสุดท้ายนะครับ
นั่งทับ
โอเค
อย่างนี้
จำแม่นนะครับเนี่ยแล้วก็คลายก่อนนั่งแบบนี้ก่อน
เออ
นั่งคลายแป๊บหนึ่งก่อน
คลาย
หายใจเข้าหายใจออก
ท่าต่อไป
นะครับแล้วก็นั่งสบาย
ค่ะ
นั่
ขัดสมาธิเหมือนขัดสมาธิ
งกับเบาะเลยนะครับเอาก้นนั่งทับเบาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ยกมาเลย
แล้วก็ นี่ฮะ ดึงเข้ามาหา
อย่าลืมนะคะ
อืม
ตัว
ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุอย่าเพิ่งดึงกรึบ
ดึงเข้ามาหาตัว
1 2 3
เข้าไปเลยนะคะค่อยๆ
ค่อยๆโยก
ถ้าผ
คลายก่อน
ู้สูงอายุก็ค่อยๆโยกก่อนโยกเข้ามา
เบาๆครับ
ค่ะ
โยกเข้ามาก่อน
นี่ค่อยๆโยกใช่ไหม
ค่อยๆโยกเข้ามายกเข้ามา
ผู้สูงอายุค่อยๆโยกแต่ถ้าเกิดยังไม่สูงอายุก็ดึงเข้ามา
เออ ดึงเลย
ดึงเข้ามาเลยอ่ะนะ
เลย
ดึงเลยวัยรุ่นดึงเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นดึงเลยวัยรุ่นสั่นเหมือนกันนะ
อุ้ยก๊อปเลย
อาจจะดังก๊อบเลยนะครับ
<laughs> คุณหมอดังกรอบเลยอ่ะ
อ่ะ
หายใจเข้าหายใจออกดึงเข้ามา
มันยืดจริง
เอาพยายามให้มันชิดหน้าอกเลย
ๆค่ะ
อืม
เยอะๆเข้ามา1 2 3 4
เอาตรงศอก ดันไปเลยก็ได้
ดัน ดันเข้ามาเลย1 5 6 7 8 9 10โอเค
ค่ะ ค่ะ อ่
เป็นไงครับ
อ่า
า
ดีครับดี
สบาย
ค่ะ
แต่บางท่าอาจจะต้องใช้เวลาฝึกฝนกว่านี้อีกสักหน่อย
เพราะว่าครั้งแรกเลือดลมไม่เดิน
อ่
ค่ะ
อย่างผมนี่วอร์มมาแล้ววอร์มเมื่อวานวอร์มตอนืเช้ามาแล้วเส้นมันคลายแล้ว
า อ ม มันก็เลยคลายมาแล้วอันนี้เมื่อวานเพิ่งออกกำลังกายหนักมาด้วยก็น่าจะตึงอยู่
อืม แต่ว่า หลักของการแบบฤาษีดัดตนมันก็คล้ายๆการยืดเส้นของคนที่เขาออกกำลังกาย
โย เขาเรียกว่าโยคะ
อืม บางท่าจะคล้ายๆกัน
โยคะโยค
โยคะโยคี
ี อะไรแบบนี้
ครับ
ครับแต่นี่มาจากอินเดียก็เหมือน
ช่วยยืดเส้น
ครับ
ค่ะ
โยคะนะครับ
นะคะ
ก็จริงๆก็คือเป็นศาสตร์ในเรื่องราวของการยืดเส้นเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเส้นสายที่มันไม่ติดไม่ยึดแล้วก็อาการเจ็บป่วยบาดเจ็บก็จะเกิดขึ้นยาก
ครับ อย่างถ้าปวดข้อมือปวดข้อศอก
ครับ
เล่นคอมเยอะนี่แถมไป
ค่ะ
นะครับ
แถมอีกท่าหนึ่ง
นะฮะเมื่อกี้เรานวดตัวเองเนี่ยเราก็ปล่อยลงมา
<laughs> อ่า ครับ
ปล่อยลงมานะ
อืม
มันจะยืด
ซึ่งก็จะเหมาะหกท่าที่เลือกมาคือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนในทุกวันนี้
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่นทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เล่นคอมพิวเตอร์เล่น iPad เล่นโทรศัพท์เยอะช่วย
เยอะ
เราก็ปล่อยลงมาเนี่ยเอามือรองไว้นี้แล้วก็ปล่อยลงมา
ได้ ค่ะ
ๆก็ได้เหมือน
อืม
ข้อศอกตรงนี้มันก็จะยืด
กัน
ค่ะ
อืม
นี่ฮะ
อันนี้พอดีของเราลองทำเลย
นะแล้ว
นะคะ
ใช้คอมเยอะใช่ไหม
ตั้งแขน เนี่ยตั้งแขนตึงแล้วก็ดึง
อันนี้
1 2 3 4 6 7 8 9 10นิ้วจะไม่ล็อก
อ่า
ค่ะ
นี่ฮะทำคอมเยอะเล่นมือ
ใครที่กลัวนิ้วล็อก
นิ้วไม่ล็อก
ถือเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ
อืม
อ่
ฮะ
นะคะ
า
แล้วก็
ลองไปทำดูค่ะคุณผู้ชมคะ
สะบัด
ไม่ยากไม่ยากก็ลองทำดูเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะลองทำได้ใครอยากสงสัยหรืออะไรก็สามารถโทรมาถามรายการของเราได้หรือไป
ค่ะ
ครับ
ติดต่อใน Facebook ของคุณหมออ้นก็ได้ก็จะมีวิธีการดูแลตัวเองรวมถึงรักษาต่างๆคนที่เป็นโรคต่างๆจากแพทย์แผนไทยการตอกเส้นแบบนี้ด้วย
ค่ะ
ดู YouTube ก็ได้ครับ
นะคะ
นะครับวัน ครับผม
พิมพ์คำว่าฤาษีดัดตน
อ่าครับผมนะ
ได้เลยเผื่อว่าจำไม่ได้นะคะเข้าไปดูได้เลย
ครับผม
อ่าได้ครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอโอนมากๆแล้วเดี๋ยววันหลังมาภาค2ของฤาษีดัดตนกันบ้าง
ค่ะ
ครับ
มีท่าอื่นอีก
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวฝากกัน
ไว้
วัน
มาไป
เรื่อยๆ
อื่นๆวันอื่นๆนะ
เรื่อย
ค่ะขอบคุณนะค
ครับขอบคุณคุณหมอ
ๆขอบคุณมากค
ะ
ครับ
รับ
ช่วงหน้ากูรูแก้จนค่ะมีเครื่องประดับ handmade มาฝากกันนะคะเป็นฝีมือคนไทยเลยแต่ว่าไม่ใช่แค่ขายในเมืองไทยเท่านั้นนะคะเขาส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้ากูรูแก้จนค่ะ
Farmhouse Royal Bread อีกระดับความอร่อยจาก Farmhouse Rich หอม นุ่ม เต็มเต็มแผ่น